สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็วันที่ 15 มิถุนายนนะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะร่ำรวยกับหวยกันด้วยนะครับ ทั้งเทรดทั้งหวยเลยเนาะนะครับ ใครมีเลขเด็ดยังไงก็กระซิบพี่หมีหน่อยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูกันในส่วนของ Time Frame Day ก่อนนะครับ ว่า Time Frame Day นั้นจบเป็นยังไงขึ้นมานะครับเรามาดู Time Frame Day ครับ Time Frame Day นะครับ จบด้วยแท่งแดงๆแบบนี้ นะครับ แท่งแดงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีเอาปากกาแป๊บนึง จบด้วยแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ กราฟบ่งบอกว่าอะไรครับ กราฟเป็นการบ่งบอกว่าเขาจบเสริมแรง sell นั่นเองนะครับ เมื่อวานเขาได้ลงมาทดสอบถึง TP บริเวณ 1807 นะครับ การขึ้นไปครั้งนี้นะครับ เป็นการกลับขึ้นไปพักตัวของเขานะครับ ซึ่งกราฟเขาจะลงต่อได้ไหมกราฟมีโอกาสลงต่อนะครับ กราฟมีโอกาสลงต่อ แต่อย่างที่เราทราบนี้ว่าวันนี้คือเฟดนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนวันเดียวลงมานับถึงตอนนี้ก็ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 จุด Exness ละนะครับ ที่กราฟลงมานะครับ ซึ่งเขายังไม่มีการพักตัวเลย นะครับ ยังไม่มีการพักตัวเลย เรามามองครับว่าถ้ากราฟเขาลงมาได้ เขาจะลงมาได้ถึงตรงไหนนะครับ โอกาสที่จะลงมาได้ 1786 มีครับนะครับ 1786 มีนะครับ ตัวนี้เป็นบริเวณแนวรับสำคัญนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเขาลงมารอบนึงแล้วนะครับ ถ้าเราจะเห็นนะครับ จากชุดนี้ลงมานะครับ 1987 ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาผ่านไม่ได้ครับเขากลับขึ้นไป sideway ใหม่นะครับ กลับขึ้นไป sideway ใหม่ทำ PA sell ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับทำ PA sell อีกรอบหนึ่งก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะลงเขาจะทะลุ 1786 ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองวันนี้นะ 1786 นะครับ ซึ่งถามว่าก่อนจะไป 1786 อันดับแรกครับ เขาต้องผ่าน 1807 ให้ได้ก่อน ถามว่าทำไมพี่หมีให้ความสำคัญกับ 1807 ถ้าเราสังเกตโซนตรงนี้ครับ มามีการ sideway มันมีการทดสอบแนวรับหลายรอบนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ถ้า กราฟหลุดลงไปได้ เขามีโอกาสลงต่อครับ ซึ่งถ้าหลุดลงมาได้ เรามาดูแนวรับในส่วนของ time frame ใหญ่ครับว่ามันมีแนวรับตรงไหนที่เป็นจุดให้เราเฝ้าระวังอีกนะครับ มาดูใน time frame week เนาะชัดๆเนาะนะครับในส่วนของ time frame week ครับ 1752 นะครับ แข็งแรงนะครับ 1752 1722 นะครับ ซึ่งวันนี้พี่หมีมองว่ากราฟมีโอกาสลงมานะครับ ลงมาเสร็จแล้วเด้งกลับอยู่นะครับ ช่วงข่าวเฟดมัน โอกาสน้อยที่จะเดินทางเดียวนะครับ โอกาสน้อยมากเลยที่จะเดินทางเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะลงมาได้แรงๆแล้วมันมีปัจจัยมองอยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราเห็นละนะครับว่าเขาจะลงแหละนะครับ คราวนี้เราไปดูในส่วนของ time frame ที่เล็กลงครับนะครับ เราดู day แล้วเราไปดูในส่วนของ time frame H4 ครับโอเค time frame H4 นะครับ ตอนนี้เป็นไงครับ กราฟลงมาถึงแนวรับนะครับ เกิดการขึ้นไปพักตัวนะครับ เขามาติดแนวต้านที่ 1787 โอกาสที่เขาจะขึ้นมาถึงไหนได้ครับ ถ้าหลุด 1787 ได้นะครับ 1831 เป็นต้านสุดท้ายที่เขาจะขึ้นมานะครับ 3124 นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาเช็คเสร็จนะครับ เรารอเขาเกิด PA sell นะครับ รอเกิด PA sell ลงไปนะครับ รอดู H4 ตอน 11 โมงนะครับ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงหรือนะครับ รอ PA sell ใน H1 นะครับ รอ PA sell ใน H1 โซนประมาณตรงนี้ high เดิมเขานะครับ 1787 1817 1824 1831 ตรงนี้แล้วก็ high เดิมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด PA sell เราสามารถ sell ลงมาได้ TP จุดแรกครับ มอง low เดิมเมื่อวานก่อน 1807 นะครับ หลังจากนั้นก็เอา ในส่วนของตัว TP ที่ให้ไว้ใน time frame ใหญ่เอาไว้นะครับ เรามาดูในส่วนของ time frame H1 นะครับ time frame H1 ครับ หลังจากที่ลงมาถึงแล้วนะครับ เขาก็เกิดตัว spinning ตัวนี้ขึ้นมา ตัว doji ตัวนี้ขึ้นมานะครับ doji ตัวนี้มีความหมายยังไงนะครับ ในคลิป YouTube บทเรียนฟรีมีให้ดู นะครับ ในคลิป YouTube บทเรียนฟรีมีให้ดูว่าความหมายของ doji แต่ละรูปแบบนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถดูทำกำไรได้นะครับ นักเรียนในห้องเนี่ยเข้าจากกราฟแท่งเดียวมาทั้งหมดเลยนะครับ เข้าจากกราฟแท่งเดียวมาทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เขาขึ้นมาพักตัวอยู่ที่บริเวณ 1817 ละนะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าเขาจะทำการ sideway ตรงนี้ต่อและเกิดเป็น PA sell ลงมาไหมนะครับ หรือจะขึ้นไปทดสอบ 1824 หรือ 1831 นะครับ สิ่งที่เรารอวันนี้ครับ เรารอ PA sell นะครับ รอ PA sell ชัดๆเลยในการเล่นนะครับ แต่ถ้าอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอย่างหนึ่งถ้า กราฟนะครับ ช่วง 19.00 ถึง 22.00 น.นะครับ เกิด sideway นะครับ ไม่ไปไหนนะครับ เรารอครับ เรารอเขาเบรกกรอบ เขาเบรกกรอบนะครับ ถ้าทำ PA buy นะครับ เรา buy ได้นะครับ เรา buy ได้จุด TP ขา buy ตรงนี้ครับ 2431 นะครับ แต่ถ้าเขาทำ PA sell โอเค สบายใจได้ครับ เขาจะวิ่งตาม time frame ใหญ่นะครับผม คราวนี้เรามาดูในส่วนของปัจจัยทางด้านข่าวกันนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับว่าเรามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับ มีในส่วนของ Core Retail Sale นะครับ ตัวนี้น่าเฝ้าระวังไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตอน 4 โมงเย็น นะครับ ช่วงประมาณ 4 โมง ช่วง gap ช่วงนี้นะครับ มีในส่วนของ Industry Product MM นะครับของ EU นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมองได้เป็นปัจจัยผลกระทบนะครับ แต่ไฮไลท์ของเราจริงๆ คือตัวนี้ครับ นะครับ ตอนตี 1กับตอนตี 1 ครึ่งนะครับ ซึ่งรูปแบบการวิ่งเป็นยังไงครับตี 1นะครับเขาจะออกในส่วนของเอกสารมาก่อน นะครับ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปแล้ว หรือกราฟลงมาแล้วนะครับ เขาจะทดสอบรับทดสอบต้านทดสอบต้านหรือทดสอบรับนั่นแหละ ในกรณีที่เขาขึ้นหรือลงนะครับ จะยืนยันอีกทีคือตอนไหนครับ FOMC Press Conference ครับ คือตอนที่ลุงเจอโรมออกมาแถลงข่าวนะครับ ถ้าไปทิศทางการเดียวกับเอกสารที่ออกมาตอนตี 1 ครึ่งนะครับ กราฟเดินต่อ แต่ถ้าการแถลงข่าวนะครับพลิกโผไม่เหมือนกับเอกสารที่คุยกันไว้ กราฟมีโอกาสกลับตัวนะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งสำคัญนะครับคือ TP สำคัญ นะครับ TP สำคัญ เราลองวางแผนการเทรดดูครับว่าเราจะเก็บออเดอร์ช่วงไหนนะครับสำหรับสาย Day Trade นะครับ เราจะถือเป็นไล่เลื่อนลอย แต่ถ้าคุณเป็นสาย Swing Trade ถือยาวนะครับ อันนั้นถือได้ไม่ว่ากันนะครับ วางแผนดูดีๆครับว่าวันนี้จะเล่นยังไง สิ่งสำคัญนะครับ TP และ SL นะครับ เราอย่าปล่อยให้กราฟลากเนาะนะครับ เรามองเก็บกำไรเป็นรอบๆไปปลอดภัยกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่หมีขอจบเพียงเท่านี้ครับ